เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า RPG Turn Based PC Game เร็วๆนี้
เฮ้ สวัสดีนะคะ อยู่กับน้ำค่ะ กับ 7 Days to Die ในวันที่ 34 กันแล้วนะคะ เอาละค่ะ เราอาจจะต้องมาฟาร์ม EXP กันนะคะ ยิ่งเราฟาร์มได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวรอ NPC เขาเปิดร้านก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำจะได้เอา quest เนี่ยไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ แล้วระหว่างการรับ quest จากหลาย ๆ เมืองนะคะ แล้วก็มาทำ quest เนี่ย กับการทำ quest ใด quest หนึ่งค่ะ แล้วก็คอยส่งไปเรื่อยๆน่ะ อะไรคุ้มค่ามากกว่ากันนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะว่าให้รับที่เดียวนะคะ อย่างเช่น น้ำอยู่ในเมืองนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็ทำ quest ของที่เนี่ยจนกว่าจะเลเวล10ค่ะ แล้วก็ค่อยย้ายมาที่อีกเมืองหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ quest เลเวล10ใช่ไหมคะ ของเมืองที่เราอยู่เนี่ย เขาก็จะหาอาคารที่เป็นเลเวล10ด้วยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นอาคารในเมืองของเมืองหิมะอย่างนี้ค่ะ เราก็ต้องขับรถไปไกลอีกทีหนึ่งอยู่ดีค่ะ นั่นแหละนะ แล้วมันดียังไงนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะเปิด route ใหม่แล้วก็ไปเมืองใหม่อยู่ดีล่ะค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำ quest หลายๆที่นะคะ แต่จุดดีมันคืออะไรคะ ก็คือว่าถ้าเราทำ quest เมืองใดเมืองหนึ่งเนี่ย แล้วมันเป็น tier ที่มันสุ่มในภายในเมืองนั้นนะคะ เราก็ต้องเดินทางไม่ไกลมากไงคะเพื่อมาส่ง quest นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเอามาเป็น first aid แล้วกันค่ะ สะสมไว้เผื่อจะใช้ยามฉุกเฉินนะคะ มีงานไหมคะเนี่ย ทีนี้นะคะ มันจะมีงานอย่างเช่น งานเลเวล2เนี่ยก็ไป reset restore เนี่ย night only นะคะ เอางี้ดีกว่าค่ะ ถ้ายังอยู่ในช่วงเช้าแบบนี้นะคะ ไปที่ที่ใกล้ที่สุดเหมือนเดิมค่ะ EXP ที่ได้เนี่ยมันก็ได้ประมาณ 5,000 เนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้มากนะคะ ในช่วงเลเวล2แบบนี้ค่ะ แต่ข้อดีก็คือว่าเราใช้ความเร็วในการ รีบเข้ารีบออกนั่นแหละค่ะนะ หมายถึงว่า <laughs> เราเข้าใจเขาเร็วก็ดีใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเราเข้าใจเขานานเกินไปค่ะ เขาอาจจะไม่ให้เราเข้าใจอีกแล้วอะค่ะ แล้วในใจเขาอาจจะมีใครคนอื่นอยู่แล้วก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ไม่รู้สิคะ คือเพราะว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้วหรือเปล่าล่ะเนี่ยน้ำถึงเข้าใจเขาไม่ได้สักทีอะค่ะ รู้สึกว่าน่าจะอยู่ข้างบนละค่ะนะ โอเคค่ะ น่าจะไม่อยู่ตรงนี้นะ ไหนดูหน่อยค่ะ ของตรงนี้ก็พอใช้ได้นะคะเนี่ย โอเคค่ะ ถือว่าเป็นการรู้ layout ไปในตัวด้วยค่ะ สังกะสีเป็นพันเลยนะคะเนี่ย พันแข้งพันขา เฮ้ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทางนี้เลยค่ะ ถ้าเรารู้ทางลัดก็ดีนะคะ โดยเฉพาะวิธีการทำยังไงให้เขากลับมาคบกับเราอะค่ะ <laughs> เฮ้ ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร ตอนนี้ฉันยังสบาย <laughs> เพลงเก่าอีกแล้วนะคะเนี่ย มีรังซ่อนอีกนะคะเนี่ย แต่ซ่อนใจจากน้ำเนี่ยบอกเลยนะคะว่าอย่าพยายามดีกว่าค่ะ เข้าใจน้ำดีกว่านะคะ <laughs> เฮ้ เอ๊ะมันก็ชี้ว่าอยู่ด้านล่างนี้นะ อยู่ตรงไหนได้อะเนี่ย อ๋อ นี่ไงคะ โอ้โห ซ่อนซะเนียนเลยค่ะ แต่แอบรักใครเนี่ยไม่เนียนหรอกนะคะ น้ำดูออกค่ะ เฮ้ พอเป็นตอนกลางคืนนะคะ ก็ค่อยรับภารกิจตอนกลางคืนไปเลยค่ะ หรือไม่ก็เราจะกลับมาอยู่บ้านก็ได้เพื่อพักผ่อนนะคะ คือภารกิจตอนกลางคืนเนี่ยถามว่าโหดไหมก็ยอมรับเลยค่ะว่าโหดมากค่ะ ซอมบี้วิ่งเร็วแล้วเราแบบว่าออกจากวงไม่ได้ค่ะ เราต้องอยู่ในวงอะค่ะนะ แต่ถ้าลำวงเนี่ย อันนี้น้ำลำไม่เป็นนะคะ <laughs> โอเคค่ะ รับไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทีนี้ก็ไปขุดดินค่ะ ระหว่างภารกิจพวกนี้นะคะ กับการที่เราไปขุดดินนะคะ อะไรได้ EXP มากกว่ากันค่ะ พอๆกันเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าขุดแร่หรืออะไรพวกนี้น่ะ เราจะได้ EXP ดีเหมือนกันนะคะ แต่มันต้องใช้เวลา1วันอย่างเงี้ยค่ะ ได้ประมาณสัก 20,000 30,000 EXP อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ quest นะคะ มันจะมีอิสระมากกว่าค่ะ เพราะว่าเราสามารถรับไว้ก่อนก็ได้ ทำก่อนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะนะ แต่ถ้าคบกันก่อนเนี่ย น้ำว่าเราต้องดูใจกันสักพักเลยล่ะค่ะนะ <laughs> เฮ้ ก็ขุดลงไปนี่แหละค่ะ ที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งของการรับ quest อันนี้นะคะ คือพวกซอมบี้เนี่ย มันจะชอบมากันนะคะ นะ เจอแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ
Incoming enemies, prepare for conflict.
เนี่ยพวกซอมบี้มากันแล้วค่ะ
How may I assist you?
โอ้ย โดรนคะ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ โอเคค่ะ ยังได้อีก quest หนึ่งนะ ใกล้ๆนี้ โอเคค่ะ ยิ่งเราทำ quest เร็วเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะว่า ภารกิจที่เขาจะแจกให้เราก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ น่าจะกลับมาก็น่าจะ1 ทุ่ม 2 ทุ่มพอดีค่ะ แต่ถ้ากลับใจเนี่ยน้ำไม่กลับใจแน่ๆค่ะ แต่เขานะคะต้องกลับใจมาหาน้ำค่ะ นี่ก็ขู่เลยค่ะ วิธีการเข้าที่เร็วที่สุดนะคะ ที่น้ำกลัวก็คือว่ากลัวกับระเบิดนี่แหละค่ะนะ แต่แน่นอนค่ะว่ากลับใจเนี่ยน้ำไม่ยอมแน่ๆค่ะ <laughs> อายะ ก็ยังวนเล่นได้อยู่นะ อยู่ชั้นบนค่ะ เจอแล้วค่ะ อุ้ย ถ้ายิงไม่ดีเนี่ย ขุดรูเข้าไปเลยค่ะ โอเคค่ะ โอ้โหฝังอยู่ในดินเลยค่ะ โอเคค่ะรีบหนีออกไปจากที่นี่กันเลยค่ะ
We are not alone.
เร็วค่ะเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะมาเร็วเคลมเร็วซ่อมเร็วค่ะตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะรู้สึกแล้วนะคะว่าน้ำน่าจะเปลี่ยนจากเซลล์ขายน้ำนะคะเอ๊ะยังไงคะเนี่ย เซลล์ขายอาหารส่งนะคะมาเป็นประกันอีกไหมคะเนี่ย มาเร็วเคลมเร็วอย่างเงี้ยนี่เล่นเอาซะทุกคนตามไม่ทันเลยค่ะโอเคค่ะแล้วก็เป็นงานตอนกลางคืนค่ะ โอเคค่ะแล้วก็รีบออกไปค่ะแล้วก็รอประมาณช่วง4 ทุ่มนะคะคืองานตอนกลางคืนนะคะมันจะสามารถรับได้ตอนประมาณ4 ทุ่มเป๊ะจนถึงประมาณช่วงเช้าอะค่ะก็คือประมาณช่วงเที่ยงคืนค่ะถ้าเลยจากนั้นไปต้นไปนะคะเช่นตี 3ตี 4อย่างเงี้ยค่ะจะรับ quest ไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ4 กิโลเมตรเลยเหรอคะโอ้โห นี่กะไม่ให้น้ำพักผ่อนเลยใช่ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวก่อนค่ะภารกิจอยู่ที่ไหนคะเนี่ย ส่งน้ำไปไหนคะเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะคะว่าบางภารกิจนะคะคือมันจะมีอย่างนี้แหละค่ะไกลๆนะคะ แต่ไกลแค่ไหนไม่เท่ากับระยะทางระหว่างเราสองคนละค่ะถามว่ายกเลิกภารกิจได้ไหมเออใช่มันจริงๆมันยกเลิกภารกิจได้นะเดี๋ยวน้ำกลับบ้านก็ได้ค่ะแล้วก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเถอะค่ะคือถ้าเกิดว่าเดินทาง4 กิโลเมตรอย่างเงี้ยมันไปแล้วก็ไปเช็ครูทของได้ก็จริงอะค่ะแต่น้ำอยากได้ EXP มากกว่านะจริงๆอยู่แถวๆนี้ฟาร์มก็ได้ค่ะเดี๋ยวยกเลิกภารกิจก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ รักแรกมันแยกยากรักมากมันยากแยกรักเธอเป็นคนแรกขอรักเธอเป็นคนยากอะไรนะคะ <laughs> อะไรนะ <laughs> คุณผู้ชมบอกขออีกรอบหนึ่ง <laughs> ท่องไม่เหมือนเดิมค่ะ ท่องจำน่ะน้ำท่องเท่าไหร่ก็ท่องได้ค่ะแต่ถ้าท่องใจเธอเนี่ยคงจะหาทางเข้ายังไม่เจอเลยล่ะค่ะ <laughs> นี่ก็ยังวนอยู่เรื่องเดิมๆนะคะเนี่ย นี่ถ้ารับภารกิจ4 กิโลเมตรเมื่อกี้นะคะ ป่านนี้นะคะน้ำยังขับมอไซค์ไปถึงนั่นนะคะแล้วต้องรออีกวันหนึ่งอยู่ดีนะคะน่าจะไปถึงประมาณตี 4เวลาเดียวกันนี่แหละค่ะนะไปถึงที่นู่นตี 4ค่ะแล้วก็ต้องรออีก24 ชั่วโมงอยู่ดีค่ะเพื่อที่จะ ทำ quest แถวนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรมากก็คือไปตรงนั้นอ่ะแล้วก็รับ quest ต่อเลยค่ะก็คือให้ NPC อีกคนนึงอ่ะเขาจ่าย quest ให้ก็ได้ค่ะนะแต่น้ำขอเปลี่ยนเถอะค่ะคืออยู่แถวนี้ก็ได้ค่ะเราไม่ต้อง ไปไกลขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าจะยกเลิก quest จำได้ว่ามันเหมือนทำได้อยู่นะคะ นี่ไงคะ cancel quest นะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็คือน้ำยกเลิก quest ไปแล้วค่ะ remove quest ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะมารับ quest ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้แล้วนะคะ 4 กิโลเมตร โอเคค่ะ ขอผ่านไปเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มทำ quest กันเลยค่ะ มันจะมี Find and Clear นะคะ เอาเป็น quest ธรรมดาก็พอค่ะ ไม่ต้องมี clear นะคะ เพราะว่าถ้า clear เนี่ย มันจะใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ มันเหมาะกับแบบว่าเราไปสำรวจอาคารเลเวล5เลเวล6นะคะ ค่อยเป็น clear เถอะค่ะ มันจะได้ของคุ้มกว่าได้ EXP ดีกว่าด้วยค่ะ ถ้าเป็นแค่เลเวล2เนี่ยพยายามเลือก quest ก็คือว่าเน้น feed อย่างนี้ดีกว่าค่ะนะ ถ้าเกิดว่าเลเวลเราสูงแล้วอะค่ะ อันนี้ก็ไปขุดดินกันเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้มา 2750 ค่ะ รับ first aid เพิ่มค่ะ และตอนนี้เพื่อเราครบตามโควต้านะคะ เราก็จะได้โอกาสในการเลือกของรางวัลนี่แหละค่ะ ซึ่งจะเป็นของรางวัล tier เก่าๆนะคะ ตอนนี้น้ำกำลังตามหากล่องที่มันเป็น mini bike เนี่ยไม่จำเป็นหรอกค่ะ เอาเป็นอันนี้ไปเลยละกันค่ะ เผื่อได้ mod อาวุธดีๆ หรือว่าได้ recipe ที่ยังไม่เคยได้ค่ะ Got any special job นะคะ Operate level 3 ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Have some money to spend?
ได้มาอีก 550 ค่ะ
We're running a 10% off sale for the rest of the day.
ทีนี้ quest ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็น tier 1หมดเลยเห็นไหมคะ ถึงได้บอกไงคะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องรับ quest ที่นี่นะคะ คือมันจะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของแต่ละ route นั่นแหละค่ะนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้เลเวล5ทุกที่เราก็ต้องขยันทำ quest นั่นแหละค่ะ ไหนๆก็แวะมาแล้วนะคะ โอ๊ย ใครเอารถยนต์มาจอดขวางไว้คะเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยค่ะเนี่ย อุตส่าห์แวะมาแล้วนะคะ เจอ layout เหมือนเดิมทำยังไงคะ <laughs> เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ของดีรอเราอยู่ค่ะ กลายเป็นว่าถ้าเราจะเริ่มเมืองไหนนะคะ เราก็ต้องทำ quest ประจำเมืองนั่นแหละค่ะ ให้เขาแบบว่าจ่าย quest เลเวลสูงๆให้ค่ะ วิธีการดูก็อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้กับที่ที่เราสร้างบ้านเอาไว้อะสร้างแล้วก็ทำ quest อยู่ตรงนั้นเถอะค่ะ ถึงเวลาเดี๋ยวเขาแจก quest ไปไกลๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราค่อยย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆกับตำแหน่งที่มักจะชอบเป็นสุ่มเลเวล10อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปทำ quest ที่หมู่บ้านนั้นนะคะ แล้วก็ให้เขาจ่าย quest เลเวล10อีกทีหนึ่งดีกว่าค่ะ อย่างนี้มันจะคุ้มกว่าตรงที่ว่าอย่างน้อยอะเราอะได้รู้แล้วจริงๆนะคะ ว่าตัวเกมอาจจะสุ่มให้เป็นเลเวล10ที่ไหนค่ะ ไม่ใช่ว่าสุ่มไกลจากตัวเรามากเกินไปนะคะ อีกวิธีการหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเดาได้นะคะว่าแถวๆนี้แหละค่ะคืออาคารเลเวล10ใช่ไหมคะ เราก็มาสร้างบ้านอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ แล้วก็ทำ quest ของ NPC อีกทีหนึ่งนั่นแหละค่ะ ให้เขาทำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะยอม ให้ quest เลเวล10อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะว่าไปเบียร์ต้มเสร็จยังคะโอเคค่ะเบียร์ต้มเสร็จแล้วค่ะ อีกวิธีการหนึ่งในการหา recipe หรือว่าพวกของ rare item ก็คือว่าการคุยกับ NPC และทำ quest จนกระทั่งเขาแจกกล่องนี่แหละค่ะนะ คือรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะว่าคืออันนี้ไม่มั่นใจนะคะพูดจากความรู้สึกเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของ NPC เนี่ยมีผลกับการที่เอาของมาขายให้เราหรือเปล่านะคะ อันนี้น้ำก็ไม่มั่นใจนะคะ ประมาณว่าเราอาจจะไม่ได้ up skill Better Barter อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราขยันทำ quest ให้ NPC แล้ว NPC เขาก็จ่ายของราคาดีๆ หรือว่าของมูลค่าดีๆ มาให้เราอะค่ะ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นนะคะ NPC บางคนเขาก็ไม่ได้แจกให้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นเมืองขนาดเล็กอยู่แล้วอะของก็ไม่ค่อยมีไงคะ อย่างที่เราไปเจอมาหลายๆ route นั่นแหละค่ะนะ ทีนี้นะคะ ตอนนี้นะมี skill อยู่2เลเวลค่ะ อัพเลยค่ะ ตอนนี้น้ำก็สามารถทำเสื้อเกราะได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เสื้อเกราะเลเวล5ค่ะ นี่แหละค่ะ ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิเมซึเดวา แล้วดูสิคะ ใช้เหล็กน้อยมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้หนังน้อยด้วยค่ะ ใช้ duct tape น้อยด้วยค่ะ แล้วก็ทุกส่วนนะคะ ใช้น้อยมากเลยค่ะ นั่นแปลว่าอะไรคะ 3 6 9 12 ทำชุดเดียวค่ะ ออกมาขาย NPC ค่ะ สมมุติว่าราคาอันละเท่าไหร่คะเนี่ย เดี๋ยวน้ำขออัปเกรดอุปกรณ์เลยนะคะเนี่ย ขายได้เท่าไหร่คะ 400 เลยค่ะ โอ้โห นี่อีกช่องทางรวยเลยนะคะเนี่ย โอ้โห 400 เลยค่ะ ทำมา 3 อันใช่ไหมคะ สมมุติว่าตีเป็น 400 แล้วกันค่ะ เลขกลมๆนะคะ 400 คูณ 12 ก็คือ 4,000 กับอีก 800 ค่ะ 4,800 เลยนะคะ อันนี้คือสำหรับค้าเพื่อขาย NPC เจ้าเดียวอะค่ะ 4,800 เนี่ย ราคาเท่าไหร่นะคะ ใช้เหล็กทั้งหมด 150 คูณ 12 1,500 แล้วก็ 2 ใช่ไหมคะ 150 คูณ 2 ก็อีก 300 ค่ะ ก็กลายเป็น 1,800 ค่ะ โดยประมาณนะคะ ใช่ค่ะ 1,800 โดยประมาณค่ะ ก็คือพอๆกันกับการที่เราคับกระสุนปืนขายนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราต้องหาหนังมาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แล้วก็ duct tape อีกนิดนึงอะค่ะ รวมราคากันแล้วนะคะ แถมใส่ mod อีกด้วยค่ะ เผลอๆราคาเนี่ยน่าจะทะลุเลยล่ะค่ะ น่าจะได้ของ น่าจะแพงมากๆเลยล่ะค่ะนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำขออัปเกรดอุปกรณ์แป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะ พอเริ่มเป็นเลเวล3แล้วเนี่ย งานก็จะยากขึ้นนะคะ เอาเหมือนเดิมค่ะ งานเกี่ยวกับ fence เนี่ยแหละค่ะนะ เอ๊ะ โบสถ์หลังนี้เลเวล3เหรอคะเนี่ย อ๋อ ก็คือโบสถ์ที่เราล็อกกุญแจไว้นี่แหละค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างนี้นะคะ น้ำขอแนะนำเลยค่ะว่าเราเนี่ยต้องไปเคลียร์ของก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับเข้ามาอีกรอบนึงค่ะ ปัญหาก็คือว่าพอเราเคลียร์นะคะ ตัวอาคารตรงนี้มันจะซ่อมแซมตัวเองค่ะ แล้วเราก็จะเข้าไปไม่ได้ค่ะ ด้วยเส้นทางปกติค่ะ ดีนะคะนี่น้ำพกระเบิดมาด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ คือไปไหนมาไหนเธอพกระเบิดไปด้วยเหรอคะเนี่ย ก็น้ำเป็นคนสวยระเบิดนี่คะ เฮ้ รับภารกิจกันเลยค่ะ บ่าย 3แล้วค่ะ โอ้โห อยู่กลาง dungeon เลยค่ะ นี่ค่ะ จบ dungeon แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จบแล้วค่ะ แค่นี้ละค่ะ ก็คือกล่องหน้าตาอย่างนี้คือเลเวล3โอเคค่ะ น้ำจะได้จำไว้ค่ะ ส่ง quest ส่ง quest ส่ง quest วิ่ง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 ส่ง quest ค่ะ โอเคค่ะ รีบรับของรางวัลค่ะ มีงานไหมคะ โอเคค่ะ รับงานค่ะ รีบออกไปจากที่นี่กันค่ะ เดี๋ยวค่อยไปทำวันพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะนะ โอ้ย โอเคค่ะสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวใน episode ต่อไปเนี่ยน้ำก็จะไปทำ quest นี่แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามา craft เสื้อเกราะกันเพื่อขายนะคะ ว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ค่ะ ช่องทางรวยซีรีส์ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็อะไรน่าสนใจอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ